ปีที่แล้วเป็นต้นมา ห้าจังหวัดที่ค่า พี เอ็ม สูง
สำนักเลยนะคะได้มาทำข่าวนะคะรวมไปถึงประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาด้วยนะคะขอบได้นะคะแต่ว่าเราจะจำหน่ายตั๋วให้ท่านนะคะท่านละหนึ่งร้อยบาท
ของจังหวัดสงขลาและ ทั่วประเทศ การจัดกิจกรรมจำนวนมาก พัฒนาสู่ความเป็นเลิศ สนอง กรมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลา ก็ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ หลายภาคส่วน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผม
ในการดูแล นักท่องเที่ยวที่ที่จะมาเยี่ยมมาเยือนสงขลา จริงช่วงนี้ อยู่ในระหว่างที่ท่านนายก ยี่สิบแปด นี้นะครับขอบพระคุณทางสมาคมสำคัญคือคือท่านรองสมชายท่านมีสองตำแหน่ง มาจากสตูลมีไหมครับสสตูลก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยมีโอกาสที่ดีที่สุดมีโอกาสอันเป็นมหามงคลในอ้อมกอดของท่านนายอำเภอเมืองสงขลาและสำคัญที่สุดท่านอยู่ในอ้อมกอดของท่านผู้ว่าการครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนับถอยหลังนะคะให้ท่าน
ปล่อยควันสี แล้วเมื่อกี้มีพลล่มจบไปแล้วค่ะ ด้านหลังนี่คือ
นะครับ
ขอบคุณ
ขออนุญาตนะครับ กล่าวถึงประวัตินะครับของ ผู้ทำการบินนะครับอีกครั้งนะครับ กล่าวถึงประวัติของนายอัครนะครับไม่สุดให้กับครอบครัวและตัวนักบินนะครับคือรางวัลชนะเลิศประเภทบินผาดโผนระดับประเทศนะครับรุ่น Professional Class นะครับที่ทุกเอเกอร์นะครับณสนามทุ่งศรีจันทร์กรุงเทพมหานครนะครับการประเภทนี้นะครับ